มาน้อย ผูกอะผูกดัง ผูกดังนั่น มันเจ็บมันเจ็บเออผูกไว้ ซอดูดิ ซอดูดิ มา ซอดูดิ โอ้ทุกคนในตัวมันมีรอยแผลด้วยนะครับ ในตัวมันมีรอยแผลด้วย ไม่ต้องยิงน้องนันมันเจ็บแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง แค่นี้มันก็เจ็บแล้ว เฮ้ยนันเชือกจะหลุดไอ้นันเข้าไปจับเข้าไปจับเชือกจะหลุดเชือกจะหลุด เฮ้ยเฮ้ยนัน ฟาดฟาดนันยิงยิงยิง ยิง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 ตามมันตามมันใหญ่หลุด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  ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนตอนนี้ผมเพิ่งเดินทางมาถึงชายแดนนะทุกคนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วก็ลมเนี่ยแรงมากเลยครับวันนี้เนี่ยผมจะมานั่งอีกครั้งหนึ่งนั่งห้างทุกคนได้ยินเสียงลมไหมดังจัดเลยอ่ะแล้วตอนนี้ฝนกำลังจะตกหนัก แล้วไม่รู้พวกผมไม่ได้เอาอะไรกันมาเลย เอาแค่เชือกลงอาคมมานะทุกคนแล้วคืนนี้ผมมานั่งห้างไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะไม่รอดนะเพราะว่าฝนมันกำลังจะมาตกหนักมาก เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาน้องนันมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องนันนะครับทุกคน
คืนนี้เนี่ยเราจะไปนั่งห้างกันนะน้องนัน
นี่พี่
เราจะมาจับสมิงในตัวนั้นนะโหดมากทุกคนไอ้สมิงตัวเนี้ยคือแบบมันโหดแล้วก็แรงมันเนี่ยเยอะมากขนาดมันยังทำร้ายพี่ดูได้อะแล้วผมกับน้องนันเนี่ยจะไม่เหลือเลยนะทุกคนทุกคนครับถ้ายังไงเนี่ยใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องนันในการนั่งห้างคืนนี้ด้วยเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกหนักจริงๆผมว่าฝนกำลังจะมาแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปนั่งห้างก่อนนะทุกคนไป ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมกับน้องนันเนี่ย ได้ขึ้นมานั่งห้างสักพักหนึ่งเลยนะ คือแบบว่าทีแรกผมว่าผมจะกลับแล้ว ทุกคนเห็นป่ะคือลมเนี่ยแรงมาก แรงจนแบบเหมือนฝนจะมาแล้วอ่ะทำไมทำมาเนี่ยผมเนี่ยยกมือไหว้นะครับ ว่าขอให้ผมได้นั่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าทุกคนไอ้สมิงตัวเนี่ย มันมาทำร้ายชาวบ้านนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือมันทำร้ายเขาแบบใครผ่านมาแถวเนี้ยโดนกันหมดทุกรายน้องนันกลัวปะ
ไม่กลัวพี่
น้องนัน ไม่กลัวใช่ไหมคืนนี้
มีทั้งดังดีอาคมเชือกอาคม
แล้วก็มีเชือกด้วย
ใช่พี่ นี่ มีวางจะยิงเนี่ยพี่
เดี๋ยวอีกสักประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ย จะมีพี่เชนเนี่ยขึ้นมาตามผมนะกับพวกพี่ดูนะทุกคนคืนนี้ผมมากับน้องนัน2 คนจริงๆนะครับ แต่คือมันน่ากลัวมาก ลมเนี่ยแรงตลอดเลย ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะลงมากินน้ำหรือเปล่านะคนเห็นปะ นี่นะครับ เหมือนมีเสียงหมูป่า ทุกคนเห็นปะลมมันพัดตลอดเลย แล้วก็ลมแรงมากเลย ลมแรงมาก น้องนันโอเคปะ ทุกคนครับที่วันเนี้ยผมกับน้องนันเนี่ยไม่ใส่ เขาเรียกว่ากางเกงขายาวมาเนี่ยมันขึ้นห้างยากมากเลยทุกคนเพราะว่ามันต้องก้าวขาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ถามว่ากลัวไหมว่ามาสองคนอ่ะมันก็มีเซลล์อยู่ เพราะว่าไอ้สมิงตัวเนี่ย ตอนเนี้ยมันดุร้ายมากตั้งแต่มันทำร้ายพี่ดูเนี่ย ตอนเนี้ย มันทำร้ายชาวบ้านทั่วเลยนะครับ ใครที่มาบริเวณแถวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะ คือบอกเลยว่าเฮี้ยนสมิงตัวเนี้ย แล้วก็ดุเฮ้ย นั่น
อะไรวะพี่
เหมือนพี่เจออะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นัน ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว ว่าแล้วมีเสียงอะไรเดินเช็ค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  ใช่แล้วใช่แล้วนั่น ใช่เลยทุกคน ใช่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  ใช่เลย มันสักเต็มหลังแล้วอะ มันน่าจะโดน ของอาคมเข้าตัวนะทุกคนดูดิ น่ากลัวมากเลย ลมแรงมากทุกคนดูดิ ลมแรงมาก ลมแรงมาก ทำไมคืนนี้มันมาแปลกๆวะ นี่แหละที่มันทำร้ายชาวบ้านอะ ดูท่าทางมันก่อน ดูท่าทางมันก่อนถ้ามันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอะน้องนันยิงใส่กันหนังสติ๊กเลยนะ อย่าไปไว้หน้ามัน มันทำอะไรของมันวะ เจ้ามัน ทำอะไรวะ เฮ้ย เหมือนเราคุยหลังไป เฮ้ย นั่น ทำอะไรวะ เฮ้ย เย็บหนังสติ๊กไว้ดิ เย็บหนังสติ๊กไว้ มันมาแปลกๆกว่าวันนี้ มันไม่เรียกไม่พูดไม่จาด้วย โอ้มันลุยเข้าดงหนาม เฮ้ยนั่น มันหิวน้ำเนี่ยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นห้างเว้ย นั่น นั่น เปลี่ยนมันกันดิ เปลี่ยนมันขึ้นห้าง เฮ้ย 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 นั่น นั่นเร็ว นั่น นั่นเร็ว นั่นเร็ว โดนไปแล้วไง
ไม่โดนไม่เข็ดใช่ไหมไม่โดนไม่เข็ดใช่ไหม ต้องโดนก่อนใช่เปล่า
ดูดูดูตามมัน
โดนเหรอ
ไปไหนวะ ทุกคน เฮ้ย มันหายไปแล้ว หายไปในป่านั่นแหละ เหมือนมันจะอยู่หลังแถวๆนั้นแหละ
เอาพี่แฟง
เห็นเมื่อกี้นั่น
ให้ผมลงไปดูเปล่า
นั่น
พี่
ไปซุ่มแอบดิ โดนยิงเมื่อกี้มันน่าจะเจ็บอ่ะ ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง ค่อยๆลงนั่น
ผมไว้ไม่ใช่ผมหมดแล้ว
ค่อยๆลง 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 นั่น คนเดียวผมจะให้น้องนันเนี่ยไปแอบ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องออกมาเองแน่นอน สูงมากเลยห้างเห็นป่ะก็โดดลงไป นั่น แอบตรงนั้นเลย เดี๋ยวมันต้องมาปิดไฟฉายเลย เชื่อพี่ เดี๋ยวมันมาแน่นอน เมื่อกี้เหมือนมันเข้าพุ่มเนี่ย นี่ตรงนั้น แขวนหนังกระติกไว้ในคอนะ ฉุกเฉินยิงเลยนะนัน ได้ยินเปล่า ป้องกันตัวเองนะทุกคน เดี๋ยวมันต้องมาเชื่อผม แต่มีตัวเนี้ยมันชอบทำลายชาวบ้าน มันมาแน่นอน นั่นนั่งแอบเลย นั่งแอบเลย นี่ตรงนั้นนั่งแอบเลย เชือกลงอาคมนะทุกคน เฮ้ย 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 เสียง เสียง นั่นไงนั่นไง ผมบอกแล้วว่ามันต้องมา ผมบอกแล้วมันต้องมา เหมือนมันเจ็บเลย เหมือนมันเจ็บ เหมือนมันเจ็บ เดี๋ยว เหมือนมันเจ็บเหมือนมันเจ็บ เหมือนมันเจ็บ นั่นนั่นพูดอะไรพูดข้ามัน พุกนั่นพุกพุกพุกมัดไว้มัดไว้นั่นมัดไว้มัดไว้ นั่นมัดไว้นั่น นั่นมัดไว้นั่น
เฮ้ยพี่มันหลุดแล้ว
โอ้ยนั่นมึงปล่อยหลุดได้ไงวะ
ไม่รู้พี่
เฮ้ยไปนู้นแล้วไอ้นั่นมันไปนู้นแล้ว
เฮ้ยเจ็บมาก
มึงปล่อยหลุดได้ไงวะ
ไม่รู้พี่มันยังงงอยู่เลยผมมัดแน่นเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
ไม่หรอกที่ผมมัดบนมือมันอะ
ไอ้นั่นซุ่มซุ่มเดี๋ยวมันต้องมาอีกซุ่มตรงนั้นแหละ กูจะแบบนี้ ซุ่มซุ่ม
นี่ผมดึงคอ
ฮะ มัดขามันให้แน่นรอบเนี้ย ซุ่มซุ่มซุ่ม
ดึงผู้ชายพี่ผู้ชายพี่
เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตปิดไฟฉายก่อนนะครับเดี๋ยวมันต้องมาแน่ มันต้องมาหากินน้ำเชื่อผม มันมาแน่นอนงานเนี้ย เงียบเลยวะ นั่น
ครับพี่
พี่ว่ามันไม่มาแล้วมั้ง เงียบกริบเลย
แต่มันต้องมาพี่มันบ้านเชือกท่านออกมันต้องลงมากินน้ำ
เงียบกริบเลยอะ น้องนันจับไม่อยู่นะแรงมันเยอะมาก
เดี๋ยวถ้ามันไม้รอผมจับอยู่นะ
แรงมันเยอะไหมนัน
โอ้พี่ดึงไม่อยู่เลย
ก็บอกแล้วแรงมันเยอะ
เดี๋ยวไม้รอผมมัดก่อน
มัดไว้ จื้อเลยสิพาดูนี่ เราจะมัดกับเชือกต้นใหญ่นะทุกคน เพื่อไม่ให้มันหนีร้อนนะ เชื่อผมเดี๋ยวมันมาอีก โอเคอย่างนั้น
เดี๋ยวผมจะข้างหลัง
แอบไว้แอบหลังต้นไม้เองแอบหลังต้นไม้ไว้ เดี๋ยวมันมาเชื่อพี่ นั่นแหละเดี๋ยวมันมา
เนี่ยป่ะพี่ ผมมองเห็นชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะปิดไฟฉายทุกคน ทุกคนได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม มันมีเสียง มันเจ็บมันเจ็บนะครับ ผมว่ามันน่าจะโดนชาวบ้านนะยิงกับปืนด้วย แล้วก็โดนผมยิงโดนน้องนันยิงกันกับปีไป สามมันนะ ไอ้นั่น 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 มันอยู่ตรงหน้าพวกเรานั่น เอาเชือกผูกขามัน เอาเชือกผูกขามัน ผูกขามัน ผูกขามันไว้ ผูกขามันไว้ ผูกขาผูกยัง ผูกยังนั่น มันเจ็บมันเจ็บเออผูกไว้ ซอดูดิ ซอดูดิ นอนนอน สอดดูดิ โอ้ทุกคนในตัวมันมีรอยแผลด้วยนะครับ ในตัวมันมีรอยแผลด้วย ไม่ต้องยิงน้องนันมันเจ็บแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง แค่นี้มันก็เจ็บแล้ว บัวกล้วยไปไหน เจ็บมันเจ็บทุกคนมันเจ็บ มันโดนเชือกลงอาคมไปด้วย แต่
มันหมดฤทธิ์แล้ว
มันหมดฤทธิ์แล้วนานอย่าเข้าใกล้นะ มันน่าจะเจ็บนะครับ ในตรงเอวมันข้างขวานู้นนะผมเห็นเหมือนมีรอยบาดเจ็บอยู่นะครับน่าจะโดนใครยิงมันดูขามันนี่มีเลือดด้วย คุณเห็นปะ เนี่ย มันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บ เจ็บ ชาวบ้านบอกว่าชอบทำร้ายชาวบ้านใช่ไหม วันนี้ต้องมาปราบ หยุด ทำไมหยุดยิงกันหนังกับเต็งนะ มันน่าจะเจ็บมาก่อนหน้านี้นะมันจะลงมากินน้ำมันไม่ทันเจอพวกเราแน่ๆนั่นแค่ มันน่าจะ นานยา นานยา มันดุนะแววตามันดุมาก เออนั่นเชือกจะหลุดไอ้นั่นเข้าไปจับเข้าไปจับเชือกจะหลุดเชือกจะหลุด เฮ้ยเฮ้ยนั่น ฟาดฟาดนั่นยิงยิงยิง ยิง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 ตามมันตามมันใหญ่หลุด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 นั่นใหญ่หลุด ตามมันตามมัน ตามมันนั่นตามมัน เฮ้ยนั่นยามันหนีเข้าป่าแล้ว เฮ้ย นั่นจะตามไปนะเว้ยมันเป็นป่าลึก ถอยถอย ไปเอาข้าวของ นั่นมันหลุดได้ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันกลับมาแน่ แกเชือกเร็วเร็วเร็วไปไป ยังไม่ทันได้ทำเลย นั่นนั่นนั่น มันคำรามอยู่ มันคำรามอยู่นั่น เร็วเร็วเร็ว คนครับมันน่าจะเอาจริงอะงานเนี้ย มันเจ็บแต่มันยังสู้นะ เสียงเดินนั่น เสียงเดินมันอยู่ใกล้ๆเลย
นะพี่ผม ส่วนพี่
ป้องกันตัวด้วยนะเว้ย
พี่ส่วนนะผมยังเหลืออยู่ไล่น้ำพี่
ดูรอบๆดูรอบๆให้มั่นใจก่อน ดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆ เอาให้มั่นใจไปเลย ทุกคนมันเข้าไปในป่าใหญ่เลยนะ เมื่อกี้ มีที่เดียวแหล่งเดียวที่มันจะต้องมากินน้ำ แล้วก็มันเจ็บด้วย เมื่อกี้ผูก ผมบอกให้นะว่าผูกเชือกนี่แน่นมากเลยนะครับ ก็เชือกลงอาคมด้วย แต่ว่ามันหลุดได้ไงแสดงว่าตอนที่มันเงียบอ่ะมันน่าจะใช้วิชาแก้เชือกนะ ผมคิดไว้แบบนั้นนะครับ นะ กลับดีกว่าไหม
ไปพี่
กลับก่อนดีกว่าไม่อยากให้พวก พี่ดูพี่เชนเป็นห่วงเรา อีกอย่างมาสองคนทุกคนนะ ผมว่าผมกับน้องนันนี่จะต้องถอยไม่น่าไหวอะอย่างเงี้ยดูฟ้าดูฝนดิ ไม่มีพระจันทร์ ไม่มีอะไรมืดครึ้มด้วยน่ากลัวมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคนคิดนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อน